อันนี้เป็นขยะรีไซเคิล ส่วนอันนี้เป็นขยะที่เอาไปรีไซเคิลก็ไม่ได้ เอาไปขายก็ไม่ได้ แต่จะให้ทิ้งไปเฉยๆ ก็จะทำให้เกิดขยะภายในธรรมชาติ ควรทำยังไงดีเนี่ย
ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะขยะจำพวกนี้สามารถนำไปแปรรูปเป็นพลังงานได้ ขยะที่ไม่สามารถนำไปรีไซเคิลได้เช่นพวกถุงขนม เสื้อผ้าเก่า เราเรียกขยะพวกนี้ว่าขยะกำพร้า หรือเรียกง่ายๆอีกอย่างคือขยะซาเล้งไม่รับซื้อนั่นเอง ซึ่งขยะพวกนี้สามารถติดไฟหรือเผาได้ค่ะโดยบริษัท N15 Technology จำกัด เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจจำกัดขยะอุตสาหกรรม ได้เห็นถึงปัญหาขยะกำพร้าไม่มีที่ไป เลยได้ตั้งเพจ N15 Technology มารับบริจาคขยะกำพร้าและนำมาแปรรูปเป็นพลังงานทดแทนถ่านหินในเตาเผาปูนซีเมนต์ เพื่อลดขยะที่ต้องไปบ่อฝังกลบ หรือปนเปื้อนกับสิ่งแวดล้อม โดยที่ผลวิจัยของ YouGov Onimbus ในปี 2560 ได้พบว่า 1 ใน 5 ของคนไทยมีเสื้อผ้าถึง 100 ชิ้น และเก็บไว้ใช้เพียงไม่ถึง 1 ปี ก่อนที่จะโละทิ้งจนกลายเป็นขยะที่ต้องใช้เวลาย่อยสลายถึง 400 ปีเลยทีเดียว
โห 400 ปีเลยเหรอเนี่ย แล้วขยะแบบไหนบ้างครับที่สามารถนำไปแปรรูปได้
ขยะที่สามารถนำมาแปรรูปได้ก็มีเยอะมาก และอยู่รอบตัวเราทั้งนั้นเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ประเภทภาชนะและอาหารแห้ง ฟอยล์ทุกชนิด ประเภทสุขานามัย เสื้อผ้าใยสังเคราะห์ ของสำหรับไว้บูชา เครื่องประดับงานฝีมือต่างๆ อุปกรณ์ทำความสะอาด อุปกรณ์กีฬา เช่นลูกกอล์ฟ ลูกเทนนิส ยางรถไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือจักรยานยนต์ก็ได้ บัตรต่างๆ เช่นบัตร ATM เครดิตคาร์ด มีเยอะมากเลยใช่ไหมคะส่วนขยะที่ไม่รับก็จะมี สายไฟ สายยาง ท่อ PVC เศษเหล็ก เศษกระเบื้อง ลวด สังกะสี ขวดแก้ว ตลับหมึกพิมพ์ หลอดไฟ ถ่านไฟฉาย e-waste หนังเทียม ร่มกันฝน ไฟแช็ก และขยะติดเชื้อนั่นเอง โดยทาง N15 จะนำขยะเหล่านี้มาแปรรูปเป็นเชื้อเพลิง RDF ผ่านเตาเผาความร้อนสูงในระบบปิด เพื่อป้องกันสารก่อมะเร็งไดออกซินที่เกิดจากการเผาไหม้พลาสติก และเรายังควบคุมบำบัดมลพิษเพื่อสร้างพลังงานต่อไปอีกด้วยค่ะ
แล้วถ้าเราอยากนำขยะกำพร้าไปส่งแปรรูปล่ะครับ
วิธีก็ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่ล้างขยะให้สะอาดแล้วตากให้แห้ง ใส่ถุงและปิดปากถุงให้สนิท ส่งต่อขยะกำพร้าให้กับทางเจ้าหน้าที่จาก N15 หรือจะนำส่งผ่านทางไปรษณีย์ตามที่อยู่นี้ได้เลย และนอกจากนี้ยังสามารถนำส่งได้ที่ 7-Eleven ตามสาขาที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เพียงแค่นี้ก็จะช่วยลดจำนวนขยะที่ทำลายธรรมชาติของเราได้แล้ว
ง่ายแค่นี้เอง งั้นเราต้องขอตัวไปแยกขยะกำพร้าเพื่อเอาไปแปรรูปก่อนนะ
หากสนใจจะทิ้งขยะพวกนี้แล้วหาที่ทิ้งไม่ได้ ทางเพจ N15 มีโครงการขยะสัญจร สามารถติดตามกิจกรรมได้ทางเพจ Facebook ได้เลยค่ะ